สวัสดีค่ะพี่ๆคือที่บอกว่ายุติเนี่ยคือ เอ็มทำบ้านนางงามขี้เมามาของตัวเองมาเอ็มทำมา2 ปีแล้วแล้วที่เอ็มบอกว่าเอ็มยุติเนี่ย ในใจเราเองเอ็มกล้าพูดเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับผลคะแนนเอ็มพูดกับเด็กทุกคน
เออ
จะไปประกวดไปเอาอะไรหนูบอกหนูอยากได้มง fabulous เอามงไปเพื่อทำอะไรต้องหาคำตอบนี้ให้ถูกก่อนถ้าอยากได้มงสำเพ็งก็มีเด็กลงมามีความเสียใจแต่ไม่ได้เสียดายเป้าหมายคืออะไรขึ้นไปทำให้ดีที่สุดสุดท้ายเราต้องไม่มงถูกต้องแล้วคนจะได้ถามว่าดีขนาดนี้ทำไมไม่มงไอ้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นกลยุทธ์เป็นการตลาดของเขาละกันเขาอยากทำแบบไหนเวทีเราให้ดอกไม้เขาอาจจะให้พวงหรีดด้วยลดคะแนนไอ้ว่ามันน่าจะเป็นกลยุทธ์ในการขายของของเขาอย่างนี้มากกว่าเรื่องผลคะแนนที่ออกมาวันนี้ก็ดูค่ะแต่ว่าดูไม่รู้เรื่อง พวงหรีดใช่ปะพวงหรีดเหมือนเขาบอกก่อนนะ2
ใช่
วันอ่ะเขาก็ใช้คำว่าเขาเป็นเรียลิตี้ล่าสุดเนี่ย เอาเฉพาะ final เนี่ยอีสี่ตัวเนี้ย200,000นะ
ที่ทำ
ที่หายไปเนี่ยรีวิวคอกับแตกเนี่ยเอาไปลงชุดลงอะไรหมดอ่ะขอบคุณไบอันมากๆที่แบบว่าให้โอกาสเราที่แบบว่าเอ้ยให้เอ็มเป็นคนทำนะเพราะว่า
ขึ้นเวทีอะนะ
เราก็เต็มที่มากๆแต่ว่าแค่ยุติเคืองเรื่องเดียว
เลย เรื่อง
คือเรื่อง
พวงหรีด
เพราะอะไรอะไรอธิบายมาหน่อย
ไม่ได้เคืองเรื่องคะแนนด้วยนะเธอลูกเรายืนอยู่บนเวทีมีคนเดินเอาปอแถวเอาพวงหรีดมาวางให้เราไปสายมูมันอัปมงคลนั่นเราถือเอาอยู่ดีมาส่งพวงหรีดให้อย่างเงี้ยเคืองเรื่องเดียวเรื่องคะแนนจะตัดจะขึ้นใครเอาเลยเพราะว่าไม่ได้หวังอยู่แล้วพวงหรีดคือสปอนเซอร์ของเขา
อ๋อ
อะไรนะ
เป็นสปอนเซอร์ของเขา
มิติใหม่ของการนางงามเลยนะ
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
ปีหน้าไม่ลงเหรอลูก
ฮะ
ปีนี้พวงหรีดแล้วปีหน้าไม่ลงเย็นมาอย่างนี้เหรอ
ก็ตะโกนไปเหมือนกันว่ามึงกะตายจริงเหรอหรืออะไร <laughs> ร้านขายพวงหรีดลงเป็นส่ปอนเซอร์ของเวทีเขา
เออใช เออ
แล้วเขาก็น่าจะมีกิมมิคให้รู้สึกว่ามันเก๋หน่อยเราไม่ได้เคืองเรื่องผลคะแนนหรือตัดคะแนนลูกเรา กะทิก็เดินมาถามเอ็มเหมือนกันว่าแม่ซื้อพวงหรีดให้คนอื่นไหม
เออ
กะทิปีที่แล้วที่ไปอยู่ในบ้านเอ็มพูดกะทิว่าซื้อทำไม ถ้าตัวเองได้อ่ะโกรธไหมเอ็มว่ามันเป็นการแช่งให้ตายมากกว่า คนธรรมดาไม่มีใครซื้อพวงหรีดให้กันนะเดี๋ยวก็น่าจะนัดกันไปอาบน้ำมนต์หน่อย
7 วัดเลยไหม
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหม
เอาจริงๆเอาวัดเดียวพอ
อ่า
อ่า
วัด7 วัดเก่งเกินเดี๋ยวน่าจะเหนื่อย
อ่า
น่าจะตายจริงการที่หยุดทำเนี่ย มันไม่ได้หมายว่าเราทะเลาะกับใครก็แค่หยุดก็คือหยุดแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็หยุดไปเหมือนกันเลย